ครับก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ ออกวัดทรายขาวของอาจารย์นองนะครับ ด้านล่างมีตะกรุดนะครับ เดี๋ยวค่อยส่องให้ดูครับ นี่ด้านหลังครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับของท่านอาจารย์นองนะครับ นี่นะครับ พระกดได้ลึกเลยครับ ติดชัดเลยครับ ดูตะกรุดนะครับ ตะกรุดก็เก่าแล้วครับ นี่นะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ผู้สร้างตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอันลือชื่อนะครับ ท่านก็ได้ทำหลวงปู่ทวดไว้หลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นปี 14 เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ